ส่องความหล่อไม่ธรรมดาของพระเอกสุดฮอต ได้เล่นซีรีส์วายครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างยูโด ธรรม์ธัช นับได้ว่าเขานั้นเป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตที่มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก มีแฟนคลับหลงรักและติดตามทั่วเอเชีย ซึ่งล่าสุดหนุ่มยูโดได้โอกาสใหม่เล่นซีรีส์วายครั้งแรกในชีวิต ซึ่งงานนี้หนุ่มยูโดได้เผยว่าก็ตื่นเต้นที่มีโอกาสได้เล่นเป็นพระเอกซีรีส์วายเรื่องแรก ได้คู่กับน้องฟลุ๊คด้วย ซึ่งเขาได้ผ่านซีรีส์วายมาหลายเรื่องมาก มีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศเยอะมาก ถามว่ากดดันไหมก็กดดันแหละ แค่คิดว่าเรามาทำงานเราเป็นนักแสดงมาแสดงบทบาทที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และเป็นยังไงก็ฝากให้แฟนคลับพิจารณาว่าเป็นยังไงต่อไป ดีใจรับบทนี้รู้สึกแปลกใหม่ โลกใหม่ ซึ่งหากใครอยากติดตามความหล่อเหลาของหนุ่มยูโด สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว